สอง ทำให้หมู่เฮาฮู้ ที่มีความประสงค์อยากจะนำดอกกุหลาบไปวางไว้หน้าอัฐิของท่านก็เรียนเชิญได้เลย ต่อเนื่องเลยนะครับ เราใช้เวลา เสร็จจากตรงนี้จะไปไหนนะครับ ฟังเสียงผู้ช่วยสุรชาติเป็นหลักนะครับ เวลาเสร็จจากตรงนี้จะไปไหนนะครับ ฟังเสียงผู้ช่วยสุรชาติเป็นหลักนะครับ ได้รำลึกถึงปี้หมอก้อย อยากจะวางช่อดอกไม้ หื้อดอกกุหลาบหื้อเปิ้นสักดอก เพื่อรำลึกถึงคุณงามความดี อ๋อ ลุงหนุ่มนะ โอเค นะครับ นี่คือสัมภาษณ์ผู้ช่วยสุรชาติ แถลงข่าวนะครับ เรื่องกีฬานะครับ ศาลเจ้าพระเจ้าเมง เราเจ้าพระเจ้าเมง เรารู้สึกเมง เพิ่งมีรถต้นจาน แต่ผมเล่นหมดต้นจานที่
เปิ้นเดินไปก่อนนะ ปากคุณ
นะครับ แล้วก็สำนักข่าวเปิ้นจะได้อยู่ตำบลนี้เนาะ นะครับ เดี๋ยวผม
ฐานของหมู่บ้านหนองหอยเก่าเพื่อออกเอกสารสิทธิ์ และซึ่งตลอดระยะเวลาที่ผ่านมา ข้าพเจ้าเกิดมาป่าแห่งนี้ก็เป็นป่าสภาพแบบนี้ และชาวบ้านได้กำหนดให้เป็นศาสนสถานของหมู่บ้าน ซึ่งมีหลุมฝังศพของบรรพบุรุษมากมายอยู่ตรงนี้ ซึ่งเป็นป่าแห่งจิตวิญญาณของชาวบ้าน บ้านหนองหอยเก่า ในวันนี้ข้าพเจ้าและชาวบ้านหนองหอยเก่าขอแจ้งความดำเนินคดีต่อเจ้าพนักงานป่าไม้ และขอให้เจ้าพนักงานป่าไม้ได้ดำเนินคดีตามกฎหมายของบ้านเมือง และแจ้งความคืบหน้าต่อการดำเนินคดีของชาวบ้านในระยะเวลา 15 วัน หลังจากวันนี้เป็นต้นไป ขอบคุณครับ สค 1 อยู่ 1 ไร่จะอยู่ด้านล่างครับ อันนั้นส่งออกเปิ้น แต่เปิ้นขยายเที่ยวมาของเข้าป่าของหมู่บ้านเนี่ย ตอนนี้เที่ยวไปแล้ว 5 ไร่ครับ เปิดกาแฟ ปล่อยใส่ก้ากาแฟ
นำนะครับ จากกลุ่มผู้นำบ้านเฮานะครับ
ไม้แห้งต๋ายนี่คือเขาเอายาวาง ไกลโฟเสตวางตังปื๊น คือมันต๋ายยืนต้นครับ ป่าผืนนี้เป๋นสุสานของจาวบ้านตี้เปิ้นฝังนี่บ่ต่ำกว่า 20-30 สุสานตี้ไว้บนป่าแห่งนี้นะครับ